ศึกชิงสโมสรโลก เวทีที่รวมแชมป์จากทุกทวีป เพื่อหาสโมสรที่เก่งที่สุดในโลก ศึกชิงสโมสรโลก เริ่มขึ้นในปี สองพัน โดยมีเป้าหมายรวมแชมป์จากทุกทวีป แต่ด้วยปัญหาทางการเงิน รายการจึงถูกระงับไปนานถึง สี่ ปี ก่อนจะกลับมาอีกครั้งในปี สองพันห้า และกลายเป็นเวทีแห่งเกียรติยศสำหรับสโมสรจากทั่วโลก โดยรูปแบบการแข่งขันในแบบเดิม รายการนี้ใช้ระบบมินิทัวร์นาเมนต์ เจ็ด ทีม แชมป์จาก หก ทวีป บวกเจ้าภาพ ยุโรปกับอเมริกาใต้ เข้ารอบรองโดยอัตโนมัติ ส่วนทีมจากทวีปอื่น ต้องลุยตั้งแต่รอบแรก เรอัลมาดริดคือเจ้าของสถิติแชมป์มากที่สุดถึง ห้า สมัย ทีมจากยุโรปครองความยิ่งใหญ่มาตลอด สอง ทศวรรษที่ผ่านมา ส่วนอเมริกาใต้ก็ยังมีตัวแทนอย่างโคริเทียน และซาวเปาโลที่เคยสร้างเซอร์ไพรส์ ถ้วยใบนี้อาจไม่ใช่ถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสายตาทุกคน แต่สำหรับสโมสร นี่คือเครื่องยืนยันว่าเราคือที่สุดของโลก เป็นถ้วยที่เพิ่มคุณค่าให้กับชื่อสโมสร และฝังไว้ในประวัติศาสตร์ตลอดกาล และในปี สองพันยี่สิบห้า ในปัจจุบันนี้ ฟีฟ่าได้เปลี่ยนรูปแบบ Club World Cup ขยายเป็น สามสิบสอง ทีม จัดทุก สี่ ปี เหมือนฟุตบอลโลกจริงๆ โดยยุโรปได้ สิบสอง ทีม อเมริกาใต้ หก ทีม และทวีปอื่นๆอีก สิบสาม ทีม บางคนตื่นเต้นเพราะรายการนี้จะใหญ่กว่าเดิม แต่บางฝ่ายก็เป็นห่วงว่านักเตะจะเจ็บง่าย และอาจกระทบกับโปรแกรมลีก อย่างไรก็ตาม ฟุตบอลโลกฉบับสโมสรก็ได้เกิดขึ้นแล้ว รายการนี้คือเวทีเดียวที่ทีมทุกทวีปได้เจอกัน เราจะได้เห็นฟุตบอลจากวัฒนธรรมต่างๆ มาปะทะกันจริงๆ และบางครั้งทีมรองบอลก็อาจจะล้มยักษ์ได้ใน เก้าสิบ นาที มันคือฟุตบอลโลก แค่เปลี่ยนจากทีมชาติเป็นสโมสร Club World Cup ไม่ใช่แค่ถ้วยรางวัล แต่มันคือเวทีแห่งความฝัน ความภาคภูมิใจของแฟนบอลทั้งโลก และโลกทั้งใบจะได้รู้ว่าใครคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าคุณรักฟุตบอลระดับโลก ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม Scoreboard เพราะเราคือเพจที่จะพาคุณเห็นเกมลูกหนังในมุมที่ลึกกว่าเดิม เพราะว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือเรื่องราวของโลกใบนี้ ฝากด้วยครับ